ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดวงชะตาโชคลาภวาสนาในเดือนนี้ของคุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง อาจจะมีใครมาคอยกดดันหรืองานเก่าๆที่ค้างค้างเอาไว้ คุณก็มีความรู้สึกว่ามันค้างค้างเยอะซะเหลือเกิน อาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัด สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎบางคน อาจจะค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายในงานที่ทำ อยากจะเปลี่ยนงานหรืออาจจะหยุดงานบางคนถึงอาจจะอยากเกษียณเลยก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดยภาพรวมคุณอาจจะเบื่อหน่ายเกี่ยวในเรื่องการงานหรือหาทางแก้ไขในเรื่องของการงานไม่ออก ก็อยากจะบอกคุณว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณอาจจะยังมีความรู้สึกนั้นอยู่บ้าง อาจจะทำให้อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน แต่ถ้าหากคุณตั้งสติได้ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณนั้น คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่แล้ว คุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพียงแค่ว่าคุณอาจจะไปรับฟังอะไรเยอะเกินไป หรือต้องแบกรับภาระอะไรเยอะเกินไปทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความกดดันและเบื่อหน่าย รวมถึงอาจจะมีสภาวะแวดล้อมเจ้านายหรือที่ทำงานกดดันในการทำงานของคุณ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้าง ก็อยากจะบอกว่าทั้งนี้หากคุณควบคุมอารมณ์ได้ หากคุณนั้นตั้งสติให้ดี ไม่แปรเปลี่ยนหรือแปรผันไปตามสภาวะแวดล้อม ด้วยความสามารถของคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คุณจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ อย่างที่คุณนั้นก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วคุณก็สามารถจัดการได้ เพียงแค่ว่าคุณไม่รู้สึกเบื่อหน่ายก่อนเท่านั้นเอง ดังนั้นการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณ หากคุณปล่อยใจให้สบายและพยายามที่จะแก้ไขปัญหา เชื่อได้ว่าการงานของคุณนั้นจะผ่านพ้นและราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนในเดือนธันวาคมนี้ สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำมาหากินหรือในการหาช่องทางในการทำงานเสียหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณใจร้อนเกินไป หรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อาจจะยังไม่ได้สมใจอย่างที่คุณปรารถนา บางครั้งการเงินคุณอาจจะเสียเสียหายหายไปกับลูกน้องบริวารที่สร้างความเสียหายให้กับตัวคุณ รวมถึงอาจจะมีภาระต่างๆ หรือภาระเก่าๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาหรือรับผิดชอบอยู่ ซึ่งอาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้อยากให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีความอดทนต่อสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี การเงินของเคยติดปัญหาอยู่ ก็จะค่อยๆเบาบางทุเลาลง ขอให้คุณอย่าใช้ความเครียดหรือความกดดันในตัวคุณเอง มาสร้างปัญหาให้กับในเรื่องของการเงินของคุณ ถ้าหากคุณเครียดในเรื่องของการเงินมากเกินไป ก็อาจจะมีปัญหาส่งผลถึงการงานที่คุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบันก็อาจเป็นไปได้ หากคุณค่อยๆทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ความมีน้ำอดน้ำทนในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการหาช่องทางในเรื่องของการหาเงิน เชื่อได้ว่าการเงินของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จและจะค่อยๆดีขึ้นอย่างไม่มีปัญหาเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากเลยพอสมควร สำหรับคนโสดนั้น คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอกับคนใหม่ คนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติต่างภาษาก็อาจเป็นไปได้ คุณอาจจะมีความคิดหรือมีความกังวลในสิ่งที่ผ่านมา หรือความลังเลใจในเรื่องของความรักที่ผ่านมา ก็ขอให้คุณลองปล่อยตัวตามสบาย ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม โดยเฉพาะคนที่ต่างลักษณะกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่อยู่ อาจจะมีความแตกต่างกันมาก แต่ก็จะทำให้คุณนั้นถูกอกถูกใจมากเป็นพิเศษ อาจจะได้สานสัมพันธ์กันใหม่ๆ หรือเรียนรู้คนใหม่ๆ ก็อาจเป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีการเดินทางไกลร่วมกัน คุณอาจจะไปไหนมาไหนร่วมกันก็อาจเป็นไปได้ แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคู่คุณสักเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด เรื่องของกล้ามเนื้อและกระดูก ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวหรือคู่ครองของคุณได้เช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ความสุขของคุณนั้นอาจจะมาจากอารมณ์ของคุณมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ก็อยากให้คุณนั้นใช้สติ ใช้ความคิดในการค่อยๆพินิจพิจารณาในการแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่อง ด้วยความสามารถและทักษะของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของความรัก ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอน จะมีความคิดในการวางแผนความเติบโตหรือการเจริญก้าวหน้าของครอบครัว ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณ ชาวลัคนาราศีกรกฎต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหา ดังนั้นโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกได้ว่า คุณเป็นคนที่มีวาสนา เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เพียบพร้อมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก มันมักจะมาจากอารมณ์ขึ้นลงของคุณที่มีความแปรปรวนไม่แน่นอน ถ้าหากคุณรู้แบบนี้คุณพยายามตั้งสติให้ดี คุณพยายามใช้เหตุและผลกับในสิ่งทุกๆเรื่อง ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาหรือในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ที่มีวาสนาดีอยู่แล้ว ก็จะทำให้ส่งผลทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆเรื่อง